คนเรา พอเริ่มแก่ตัวลง ทีแรกอาจจะรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม เพราะว่ากำลังวังชาก็น้อยลง ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนก่อน แต่พอเวลาผ่านไปผ่านไป ก็จะเริ่มรู้สึกว่า เรากลายเป็นคนละคนไปซะละ แต่ก่อนนี่ยังวิ่งได้ เดินขึ้นบันไดได้หลายชั้น แต่เดี๋ยวนี้ แค่เดินก็ลำบาก ความสามารถทางกายที่เคยทำได้อย่างเช่นบางคนเป็นนักวิ่ง พอวิ่งไม่ค่อยได้แล้ว มันก็เริ่มรู้สึกว่าเรา ไม่ใช่คนเดิมแล้วเป็นคนละคนไปซะแล้ว โดยเฉพาะคนที่เป็นนักกีฬา มีความสามารถทางกายหลายอย่าง หรือว่ามีความสามารถทางกายที่ น่าภูมิอกภูมิใจเช่นนักฟุตบอล สามารถที่จะเลี้ยง บอลหลบหลีก หรือว่านักบาสเกตบอลที่สามารถที่จะ วิ่งแล้วก็ พาลูกบาสเกตบอล ไปหยอดลง ห่วงได้ แต่ตอนหลังนะแค่ กระโดดนิดกระโดดหน่อยก็ไม่ไหวแล้ว ยิ่ง พอ แก่ตัวลงนะ เป็นเข้าสู่วัยชรา มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่า ร่างกายไม่เหมือนเดิมนะ แต่ว่านิสัยใจคอความรู้สึกอารมณ์ก็ เปลี่ยนไปด้วย เช่นเคยสดชื่นร่าเริง ตอนหลังก็ เริ่ม เฉื่อยชาหงอยเหงาเสื่องซึม ความจำก็ เริ่มพร่าเลือน แต่ก่อนคิดอะไรได้ฉับไว ตอนหลังอย่าว่าแต่คิดอะไรเลยแค่นึก บางทีก็นึกไม่ค่อยออก แม้จะเป็นเรื่องที่คุ้นเคย หรือว่า เป็นเรื่องที่ถนัด ยิ่ง ผู้คนที่เคย คบหา ทำไมล้มหายตายจากไปก็ ค่อยๆหายหน้าหายตาไป อย่างเคยเป็นข้าราชการผู้ใหญ่เป็นปลัดกระทรวง พอ 70-80 นอกจาก ไม่ได้ทำงาน ก็ยังไม่ค่อยมีคนมาเข้าหา แค่ไม่ได้ทำงานที่ตัวเองถนัดที่ตัวเองคุ้นเคยนี่ก็แย่อยู่แล้ว เพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่า ตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่ได้ใช้ความสามารถให้ปรากฏ แถมผู้คนก็หายหน้าหายตาไป มันก็เกิดความหงอยเหงา พอเกิดความหงอยเหงาขึ้นก็เกิดอาการเสื่องซึม อันนี้ไม่นับนะลูกหลานค่อยๆหาย กันไป นิสัยหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกเดิมๆสมัย เป็นหนุ่มสมัยที่ยัง กระฉับกระเฉงมันก็เปลี่ยนไป อาจจะกลายเป็นคนที่มี ความห่อเหี่ยวไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เรียกร้องความสนใจ นะจากผู้คน หรือว่าเรียกร้องความ เอาใจใส่จากคนรอบข้าง จากคนที่มีความเข้มแข็งมั่นคงกลายเป็นคน ที่อ่อนแอลงไปเลย เหมือนกับที่หลวงพ่อเขียนพูดว่าเนี่ย เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะส่วนผู้ใหญ่ในวันนี้ก็คือเด็กในวันหน้า ผู้ใหญ่ในวันนี้คือเด็กในวันหน้า ผู้ใหญ่ในวันนี้กับเด็กวันหน้านี่มันคนละคนกันเลยนะ คนแก่คนชราก็เป็นอย่างนั้นแหละ ให้ความแก่ความชรามันทำให้ คนเราเปลี่ยนไปกลายเป็นคนละคนไปเลย และมันไม่ใช่เฉพาะความแก่ชรานะที่ทำให้ คนเรานี่กลายเป็นคนละคน ความเจ็บป่วยนี่ก็เหมือนกันนะ คนบางคนนี่ตอนที่สุขภาพดีก็ อันที่จริงไม่ใช่บางคนนะส่วนใหญ่เลย สุขภาพดีก็มีความร่าเริงมีความ เบิกบาน มีความเชื่อมั่นในตัวเอง พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคพร้อมที่จะ เจอปัญหาไม่ย่อท้อ แต่พอป่วยด้วยโรคร้ายนี่ กลายเป็นคนละคนไปเลยนะ มีอาจารย์แพทย์คนหนึ่งนะก็เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็ มีความองอาจ เวลาสอนศิษย์ก็สอนด้วยความมั่นใจ เวลารักษาคนไข้ก็มีความ มั่นใจใน ความรู้ที่ตัวเองมี แต่แล้ววันหนึ่งพอพบว่าตัวเองเป็นโรคร้ายเป็นโรคมะเร็ง มะเร็งชนิดที่มันรักษายาก ปรากฏล้มทั้งยืนเลยนะ ไม่เหลือเขาหรือไม่เหลือสภาพของอาจารย์แพทย์คนเดิม ไอ้ที่เคย ความรู้ที่เคยมีความมั่นใจที่เคย สอนลูกศิษย์หรือว่าดูแล คนป่วยนี่ มันหายไปหมดเลย แล้วก็กลายเป็นคนที่ห่อเหี่ยว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราที่จริงก็เห็นได้ อยู่บ่อยๆบางทีก็เกิดขึ้นกับ ญาติผู้ใหญ่ของเราด้วยซ้ำ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นโรค ประเภทที่เกี่ยวกับความจำเช่นอัลไซเมอร์เนี่ย ว่ามัน เรียกว่า เปลี่ยนไปเลยนะคนที่เราเคยเห็นเคยรู้จัก ตอนนี้ ไม่มีเขาเดิมอีกแล้ว ซึ่งก็ ทำให้ คนที่เป็นลูก บางทีก็ทำใจไม่ได้นะ พ่อแม่ที่เคยมีความเชื่อมั่นมีความ ฉลาดเฉลียวมีความปราดเปรียวมีความ มั่นอกมั่นใจ แต่ตอนนี้กลายเป็นอีกคนไปซะแล้ว กลายเป็นเด็ก หรือว่า มีพฤติกรรมที่ ไม่คาดไม่ถึงเลยเช่นบางคน กราดเกรี้ยว อารมณ์ร้ายหรือบางคนก็พูดจาสบถหยาบคาย ทั้งที่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยคนสุภาพเรียบร้อย พูดจานุ่มนวล มันกลายเป็นคนละคนไปเลยนะโรคภัยไข้เจ็บนี่ อย่าว่าแต่โรคที่เกี่ยวกับความจำหรือสมอง ไอ้โรค ที่เกี่ยวกับอวัยวะส่วนอื่นนี่ก็ มันก็ทำให้ คนนี่เปลี่ยนนิสัยได้ เรามักจะพูดว่าเนี่ยเหล้านี่มันทำให้คนเปลี่ยนนิสัยแต่จริงๆมันมีอะไรอีกมากมายที่ทำให้คนเราเปลี่ยนนิสัยกลายเป็นคนละคน ก็ไม่ใช่เฉพาะความแก่ชราความเจ็บป่วยนะ ความสูญเสีย เหตุการณ์แรงๆที่เกิดขึ้น ก็ทำให้คนเรานี่กลายเป็น อีกคนหนึ่งไปได้ อย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยสุภาพ ใครๆก็เรียกว่าเป็นนางฟ้า แต่พอสามีขอเลิก แยกทางนี่ กลายเป็นคนละคนไปเลย กาดเกี้ยว อารมณ์ร้าย บางทีคิดแม้กระทั่งจะฆ่า นะ จะฆ่าคน คนที่ว่านี่คือสามี เจ้าตัวบางทีก็ตกใจนะทำไมฉัน ร้ายขนาดนี้เชียวหรือ นี่ยังดีนะที่ยังพอรู้ตัวแต่บางคนไม่รู้ตัวเลย จากนางเอกนี่กลายเป็น ปีศาจไปเลย เหมือนก็เป็นคนละคนเลย เพราะความโกรธความผิดหวัง มันทำให้ นิสัยใจคอเปลี่ยนไป มีเพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเนี่ย รักพ่อมากเลยนะเพราะว่าพ่อนี่เป็น คนรักครอบครัว รักแม่แล้วก็ รักลูกนะตัวเธอก็เป็นผู้หญิง เชิดชูบูชาพ่อมาก เพราะพ่อดีอย่างโน้นดีอย่างนี้แต่วันหนึ่งพ่อ เกิดไปมี คนใหม่ เรียกว่ามีเมียน้อยก็ได้ เปลี่ยนไปเลยนะ ไม่สนใจครอบครัวไม่อินังขังขอบลูกๆเฉยเมย อันนี้ก็อาจจะส่วนใหญ่เป็นผลจากการที่ลูกๆผิดหวังในตัวพ่อแล้วก็เลย มีท่าทีมึนตึงกับพ่อพ่อก็เลย แสดงการหรือปฏิกิริยาตอบโต้ ก็ทำให้กลายเป็นคนละคนไปเลยในสายตาของลูกสาว กลายเป็นเกลียดพ่อไปเลยนะ พอเห็นพ่อนี่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะ ราคะหรือว่าความกำหนัดก็ได้มันก็ทำให้คนกลายเป็นคนละคนไปได้เหมือนกัน ยังไม่ต้องพูดถึงคนที่เรียบร้อยนี่ แต่พอเกิดหน้ามืดขึ้นมานี่ก็ กลายเป็นคนที่ ละเมิดหรือกระทำชำเรากับคนที่ รู้จัก บางคนเป็นครูบาอาจารย์นะก็ทำกับลูกศิษย์ ทันทีที่มีความ กำหนัดเกิดขึ้น เปลี่ยนไปเลยนะจากคนที่เรียบร้อยสุภาพ กลายเป็น เหมือนกับปีศาจไปนะ เพราะว่าความ กำหนัดหรือว่าตัณหามันครอบงำ แต่นั่นมันก็เป็นคนละส่วนนะคือเรื่องความสูญเสียนะสูญเสียเนี่ย เมื่อกี้บอกทุกพูดถึงการสูญเสียสามีสูญเสียคนรักเพราะเกิดการอกหัก บางที ไม่ใช่สูญเสีย คนรักแต่ว่า อาจจะ สูญเสียทรัพย์สมบัติ ก็กลายเป็นคนละคนไปได้เหมือนกัน บางที อาจจะเป็นแค่ชั่วคราวก็ได้นะ อย่างที่เราเคยได้ข่าวเนี่ยคนที่รักรถ แต่พอรถนี่มันเกิดถูกขีดถูกข่วนขึ้นมานี่ มันกลายเป็นคนละคนเลยนะ กลายเป็นคนหยาบคาย กับคนที่ ทำให้รถของตัวเองเนี่ย ที่แสนรักแสนหวงนี่มันเกิดริ้วรอยขึ้นมา กว่าจะกลับมาเป็นคนเดิมได้ก็ เรียกว่าระบายอารมณ์ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเกิดความเสียหายตามมามากมาย ความสูญเสียแล้วนะไอ้การ ยิ่งสูญเสียคนรักเช่นพ่อที่สูญเสียลูก หรือว่าสามีสูญเสียภรรยา ก็กลายเป็นเสียศูนย์ไปเลยก็มี เรียกว่า ไม่เป็นผู้เป็นคนเลย บางทีก็ไม่ต้องหนักขนาดนั้นไม่หนักกว่านั้นนะ พ่อที่ พบว่าลูกเนี่ย ซึ่งเคยเป็นความหวังนะลูกสาวเรียนหมอ เรียนได้ดีแต่พอเรียนถึงปี 4ลูกก็บอกพ่อว่า ขอเลิกเรียนแล้วหมอเพราะไม่ชอบรักษาคนไม่ชอบเลือดไม่ชอบหนอง ขอลา ไปเรียนไฟแนนซ์เพราะอยากจะเป็นนักวิเคราะห์ การเงิน แล้วไม่ได้พูดเฉยๆนะลาออกจริงๆนะ แพทย์เนี่ย ทั้งที่ปี 4เนี่ยแค่อีก2 ปีเท่านั้นแหละ บอกว่าพ่อนี่เสียศูนย์ไปเลย เพราะว่าทุ่มเทกับลูกมาก นอนไม่หลับกระสับกระส่าย แล้วก็ ไม่เป็นผู้ไม่เป็นคนเลย จนคนรอบข้างก็ประหลาดใจโอ้โหมันขนาดนี้เชียวเหรอ แล้วเราพอตกในสภาพเช่นนี้นะคิดอะไรไม่ออกเลยนะ ธรรมะที่ เรียนรู้มา คติธรรม จากประสบการณ์ของใครต่อใคร ที่เคยชื่นชม เอามาใช้กับตัวเองไม่ได้เลย เรื่องนี้เป็นสิ่งที่มัน <coughs> เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนมีสิทธิ์เกิดขึ้น <coughs> มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นแหละ อย่างบางคนเนี่ยเป็นทหาร เห็นใครต่อใครฆ่าตัวตายก็ประกาศว่าเนี่ย ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันหรอกนะฆ่าตัวตาย แต่ผ่านไป 20-30 ปีพอตัวเองเป็นโรคมะเร็ง อาการลุกลามมากขึ้น ปรากฏทำเสียเองเลย กลายเป็นคนละคนไปซะแล้ว ไอ้ของแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เป็นไปได้นะ ซึ่ง เราเนี่ยถ้าว่ายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย แล้วก็พึงสังวรระวังเอาไว้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อย่าไปคิดว่าเนี่ยตอนนี้ฉันเก่งฉันแน่ ฉันมีธรรมะเอาตัวรอด เจออะไรเนี่ยฉันมีวิชา ที่จะ รับมือกับมันได้ แต่พอถึงเวลาจริงๆเข้า บอกว่า ไอ้วิชาที่เรียนมานี่มันเอาไม่อยู่เลยนะ เพราะมันเป็นแค่ความคิดนึก เป็นแค่สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา แต่ว่ามันไม่ได้ลงลึกไปถึงจิตถึงใจ นั้นพอเจอเหตุการณ์เข้าอะไรมากระทบเนี่ย ถูกอารมณ์ครอบงำ มันก็เสียศูนย์ไปเลย อารมณ์เหล่านี้เนี่ยนะความโศกความเศร้าความโกรธความห่อเหี่ยว รวมทั้งทุกขเวทนาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนคนเราให้กลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ ง่ายๆ งั้น ในขณะที่เรายังสุขสบายในขณะที่เรามีความเบิกบานแจ่มใสในขณะที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าประมาทนะ ใน เหตุร้ายที่เราเรียกว่า อนิถารมณ์ ให้ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็ พยายามฝึกนะ ฝึกจิตฝึกใจไว้เสมอ และเวลาเห็นคนอื่นเขาเสียศูนย์ หรือว่าเพลียงพล้ำนี่ก็อย่าไปดูถูกเขาว่า ไม่แน่นะ หรือว่าไม่มีธรรมะไม่รู้จักใช้ธรรมะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถึงถ้าเราเป็นอย่างเขา ก็แย่เหมือนกัน บางทีเราไปบอกเพื่อนหรือคนรู้จักว่าสู้ๆนะ เขาป่วยหนักบ่อยเขาสู้ๆ บางทีเขาอาจจะนึกในใจว่าก็ มึงก็พูดได้นะเพราะมึงไม่เคยเป็นแบบกู แล้วก็หลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะพอถึงเวลาตัวเองเป็นเขาก็ เจอเขาเองก็หมดสภาพเหมือนกัน ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องพึงระวังสังวรเอาไว้ เราต้อง ถือว่าเนี่ยขณะที่เรายังไม่เจอเรื่องเหล่านี้ถือว่าเราโชคดีแล้วก็อย่าให้มันโชคดีเปล่าๆเราก็ต้องฝึกนะฝึกจิตฝึกใจไว้ แล้วก็ฝึกนี่ไม่ได้ฝึกเอาแบบ เดินจงกรมสร้างจังหวะ ตามลมหายใจอย่างเดียวบางทีก็ต้องฝึกจาก ของจริงด้วยนะ จากแรงกระทบกระแทก นะจากโรคภัยไข้เจ็บจากความเจ็บป่วย ที่อาจจะไม่ถึงกับรุนแรง จากความสูญเสียความผิดหวังอุปสรรคต่างๆถือว่าเข้ามาสอนเพื่อฝึกให้เรา มีวิชาในการที่จะรับมือกับ เหตุร้ายที่รุนแรงในวันข้างหน้า ไม่ใช่พอเจอแล้วก็โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหว นะ หมดสภาพไปตั้งแต่ มันยังไม่ รุนแรงอะไรเลย จริงถ้าศึกษาไปเนี่ย มันใคร่ครวญเนี่ยไม่ใช่แค่เจริญสติอย่างเดียวแต่ว่าใคร่ครวญ ก็จะพบว่า ไอ้สาเหตุแห่งความทุกข์ที่ทำให้ผู้คนเนี่ย เสียศูนย์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เกิดจากความยึดติดถือมั่นนั่นแหละ เวลาคนแก่ คนชราแล้วก็รู้สึกว่า เขาเปลี่ยนไป หรือว่าเขากลายเป็นคนละคนเนี่ยที่จริง มันไม่ถึงขนาดนั้นนะมันเพียงแต่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไป มันเพียงแต่ร่างกายมันไม่เหมือนเดิม แต่พอไปยึดว่าร่างกายนี้เป็นเราเนี่ยพอร่างกายเปลี่ยนไปร่างกายไม่เหมือนเดิมก็ เกิดความสำคัญไม่หมายว่าฉันเปลี่ยนไปฉันไม่เหมือนเดิม ฉันกลายเป็นคนละคนจริงๆมันไม่ใช่ฉันเป็นคนละคนหรอกเนาะมันแค่ร่างกายที่เปลี่ยนไป แต่พอไปยึดว่าร่างกายนี้คือฉันคือกู พอร่างกายเปลี่ยนไปร่างกายไม่เหมือนเดิมก็ เกิดความรู้สึกว่า กูไม่เหมือนเดิมเมื่อกู กลายเป็นคนละคน ถ้ามันผิดตั้งแต่แรกแล้ว เช่นเดียวกันนะว่าไปยึดเอาทรัพย์สมบัติว่าเป็นเรา นะ พอสมบัตินั้นหายไปเสื่อมไปมันก็รู้สึกว่าบางส่วนในตัวเราหายไปด้วย หลายคนเวลาคนรักตายจากไปเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าบางส่วนในตัวเขา หรือตัวตนส่วนของเขาหายไป หายไปนิรันดร์เลย อันนั้นเป็นเพราะไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา อะไรก็ตามที่เราไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของเนี่ยพอ คนนั้นสิ่งนั้นหายไปเนี่ย มันก็ธรรมดาที่จะรู้สึกว่าตัวตน หรือส่วนหนึ่งของตัวตนเรามันหายไปด้วย ซึ่งมันทำให้เกิดความทุกข์มาก แต่จริงมันไม่มีตัวตนส่วนหนึ่งเราที่หายไปนะ มันมีแต่ความสำคัญมั่นหมายว่ามันหายไป ถ้าไม่ไปยึดว่า คนนั้นสิ่งนั้นเป็นเรา เมื่อคนนั้นสิ่งนั้นหายไปมันก็ไม่รู้สึกว่า ไอ้ตัวตนของเรามันหายไป พูดอย่างนี้คือว่าเนี่ย ความทุกข์เหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งความทุกข์ใจเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะ ความสูญเสียไม่ใช่เพราะความเจ็บป่วยไม่ใช่เพราะความแก่ชรา แต่เป็นเพราะความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา ไปยึดมั่นว่าร่างกายนี้เป็นเรา พอร่างกายมันเปลี่ยนไปก็ รู้สึกว่ากูเปลี่ยนไป พอร่างกายนั้น กลายเป็นคนละร่าง ก็รู้สึกว่ากูกลายเป็นคนละคน ที่จริงไม่ต้องร้อยเปลี่ยนแปลงกันนะร่างกายมันไม่เหมือนเดิมตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปทุกขณะ ไม่ใช่ว่าต้องรอให้แก่ถึงจะรู้สึกว่า ร่างกายไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมมาตลอดเวลาอยู่แล้วมันเปลี่ยนตลอดเวลา นะตั้งแต่ อยู่ในท้องแม่ด้วยซ้ำ มันพูดง่ายๆคือมันเป็นร่างใหม่ตลอดเวลา ร่างใหม่มันเกิดทุกขณะเลยนะ เพราะมันมีการสร้างเซลล์ใหม่ เซลล์เก่าส่วนนึงก็ตายไปเซลล์ใหม่ก็เกิดขึ้น เป็นอย่างนี้ทุกขณะ ทุกวินาทีเลย เพราะนั้นเนี่ยมันก็ ไม่ใช่แค่ว่าร่างเราไม่เหมือนเดิม เมื่อแก่ชราที่จริงมันไม่เหมือนเดิมมาตั้งแต่ มีร่างนี้แล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้สึกนะ เพราะว่ามันเป็นความเจริญ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่เจริญนะจาก ทารกเป็นเด็กจากเด็กเป็นหนุ่มจากหนุ่มเป็น วัยฉกรรจ์เนี่ยอันนี้เราสมมติว่าเป็นความเจริญ เราก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร ทั้งที่ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม แต่พอเป็นความเสื่อมเข้านะ ก็เกิดความรู้สึกชัดเจนขึ้นมา ถ้าร่างไม่เหมือนเดิมนะแล้วก็เห็นว่ามันก็ เป็นธรรมดาก็ไม่ทุกข์อะไรแต่พอไปยึดว่าร่างนั้นเป็นเรา ร่างแก่กูก็แก่ร่างป่วยกูก็ป่วย แล้วตอนหลังไม่ใช่แค่ร่างอย่างเดียวนี่ที่ป่วยบางทีใจก็ป่วย ไปยึดว่าจิตนี้เป็นเรา พอมันห่อเหี่ยว ก็เกิดความสำคัญว่ากูห่อเหี่ยว หรือว่าพอ มีความโศกเศร้าเกิดขึ้นก็ไปสำคัญมั่นหมายไปยึดว่าความโศกเศร้าเป็นเราก็กูโศกเศร้า มันก็เลยนะ ทำให้เป็นทุกข์มากขึ้น งั้นถ้าว่าไม่มีความไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทุกข์นะ แต่ตามวิสัยปุถุชนก็ยึดมั่นถือมั่น ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นพอเกิดความสูญเสียพอความเจ็บป่วยพอเกิดความแก่ชราก็เกิดความทุกข์ใจตามมา แต่น้อยถ้าเกิดว่ามี การสังวรระวัง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วก็ฝึกจิตฝึกใจเอาไว้ ถึงเวลามันเสื่อม มันแปรเปลี่ยนไป มันก็ไม่ทุกข์มาก และยิ่งมีสตินะก็มี เหมือนกับสิ่งที่จะช่วยทำให้ อารมณ์พวกนี้เนี่ยมา เปลี่ยนให้เรากลายเป็นคนละคนนี่ ได้ยากขึ้น มันไม่อย่างที่บอกนะมันไม่ใช่เหล้าที่มันเปลี่ยนนิสัยคนอารมณ์พวกนี้ก็เปลี่ยนนิสัยคนได้ ความโศกเศร้าความโกรธความ ห่อเหี่ยวท้อแท้ผิดหวังพวกนี้มันเปลี่ยนนิสัยคนให้กลายเป็นคนละคนได้ แต่ถ้าเรามีสติรักษาใจเอาไว้ ไม่ให้อารมณ์นี้ครอบงำ อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับเสียศูนย์ ก็ยังพอที่จะตั้งหลักได้ แล้วก็ทำให้สามารถระลึกนึกถึง วิชาความรู้หรือธรรมะคำสอนครูบาอาจารย์เพื่อนำมาแก้ไข หรือใช้สติช่วยรักษาใจ นะ ให้ ไม่ถึงกับเสียศูนย์หรือช่วยทำให้ยังเป็นผู้เป็นคนได้ ไม่งั้นเนี่ยมันก็ ตกอยู่ภายใต้ อิทธิพลของอารมณ์ และที่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของอารมณ์ก็หมายความว่า ถูกกำหนดนะจากสิ่งหรือเหตุการณ์ต่างรอบตัว รวมทั้งการกระทำและคำพูดของผู้คนที่มากระทบ ทำให้เกิดอารมณ์ สังวรระวังเอาไว้นะแล้วก็ ใช้ช่วงเวลาที่เราอย่างปกติสุขเนี่ยเพื่อการ ฝึกฝน รับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า